บี เอ เอ็ม ที วี
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปหรือว่า ทาวอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไอเนี่ยแมปนี้มันเป็นแนวปรากฏนี่ครับ Tower of Hell นะครับ เราจะมาเล่น ให้เลย ให้ถึงข้างบนสุด ถ้าไม่ถึงข้างบนสุดแสดงว่าผมเล่นไม่ถึงนะครับ มา มาเล่นกันเลย
ขนมทำไมไม่ทิ้งอ่ะ ฮะ ทั้งวันเลย อะไรกินอะไร
หมูกรอบ มานะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะขึ้นไปแล้ว มา จืบอ้าไม่ก็ เราตก ไม่นะ ผมตก ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนี่ เราต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งมันก็ เยี่ยมไปเลยอะ เยี่ยมไปเลยนี่ อ้าว ตกเฉย แล้วแหลกด้วยประเด็น ปิ้ว ขึ้นไปกันเลย อย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน ใครจะไปก่อนไปเลย โอเคครับ เดี๋ยว เอาไปไปเอาโอ้โห ไปแล้ว อ้า Are you kidding me, dude? ไม่ มันเปลี่ยนด่านใหม่แล้ว ไม่เป็นไร ไปต่อครับ อ่ะงงเอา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  มันเบียดกันเนี่ยเฮ้ย เอาอะไรเนี่ย ไอ้ไข่แจ็คกี้ เออ นั่น เอาเข้าไป เออ เอาเข้าไปครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็ระบาดเหมือนเดิม ผมเกลียดโควิดมากเลย เพราะมันไม่ ไม่นะ มันจะไม่ชนะงั้นหรือ ไม่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ โอ้ my god ถ้าใครอยากแอดเป็นเพื่อนผมก็มาได้นะครับ ผมชื่อว่าหวาเวซี่ พิมพ์ไปเลย อ้าว นั่นนั่นครับ นั่นนั่นนั่น โอเค โอเค เยี่ยมยอดไปเลยครับท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเคครับผม ผมผ่านมาได้แล้วนะ อ่า นั่นงับขับขับขับ มันทนไม่ไหวละ นั่นไง ใครจะไปผ่านได้วะ มีแต่ไอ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  ตรงซ้ายมือ ไอขวามือตรงนั้นนะมันจะมีแถบอยู่นะครับ ว่าเราถึงไหนนะ ไม่ เราต้อง มา รอบต่อไปเป็นตาสุดท้ายแล้วนะ ผมจะจบคลิปแล้วนะ เออนั่น คือไปกันทีละคนเลย ใครอยากไป ไปเลย จะไปคนทีละคนละ ไม่อยากไปด้วยกัน เดี๋ยว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนครับท่านนะ ท่านครับ ไม่ถึงครับผม ไม่นะ ไม่นะครับ ผมทำไม่ได้ ถ้าผมทำไม่ได้ โอเค ผมทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะรีบไปตอนตา ตาสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับ มานะครับ ตอนนี้ถ่ายกันใหม่นะ อ่า มีคนไทยด้วย มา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  มาเลย มาเลยครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เสียงมันดัง อ่า จึ๊บนั่นไง เอ้ยเคยเห็นด่านนี้อยู่แวบๆนะเคยเล่นอยู่ เบาๆนะครับ อ่าไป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  ไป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 นะครับ เอ้ย จะไปยังไงวะ ไป วี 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 เฮ้ย ผมต้องชนะ นั่น เอาเร็ว มันเล่นกูเร็วโอ้ my god โอ้ my god เลยนะ ตอนนี้เป็นทางสุดท้ายสักประมาณหนึ่งนาทีผมจะจบคลิปเลยนะ จริงๆนะครับ ผมไม่เอาแล้วนะ สักประมาณหนึ่งนาทีผมจะจบคลิปละ ไปแล้วโอ้ย โคตรยากอะ แต่ตามจริงมันไม่ยากหรอกผมกากเอง นี่ผมว่าตัวเองเลยเพราะเพราะผมกากเองแต่จริงในคอมอะผมก็เคยเล่นนะ เดี๋ยวสักประมาณ โอ้ไม่สักประมาณแล้วแหละไปละ ไป เอา ครับครับผม ครับ ไปเลยครับ ครับผมไปครับ ผมว่าผมจบ เป็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาใหม่นะครับ โอเคเอาใหม่นะครับ ไอ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย